อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะ มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี ๆ คนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม เอ่อ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง พี จี นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มัน มันแค่แบบเป็นกลุ่มที่ เอ่อ เหมือน เหมือนแบบมาเจอกันอะ แชร์แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะ สำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับผมไปกันเลย มากัญนิชาผมมารอบนี้ ทุนมาเหมือนเดิมครับ ทุนมา หนึ่งพัน บาท ขอจัดเบ็ดแปดนะ ดูซิว่าจะรอดไหม แต่พูดถึงการเข้าฟรีอ่ะ เออ อืม สวย มาครับ อ่ะ ซื้อเลยแล้วกัน ถ้าไม่ซื้ออ่ะ มันก็ไม่เข้าให้ง่ายๆเลย มันจะแบบเป็นจังหวะของมันอ่ะ ผมเจอบ่อยนะ บางทีกดทีเดียวเข้าก็มี บางทีกดแทบตายไม่มีฟรีเลย ถ้าไม่ซื้อเองอ่ะ เออ ยาก ยากแบบพอตัว สิบครับ อื้อหือ อื้อหือ นิดนึง นิดนึง ขอตัวเหมือนนะครับ เอาวะ สิบสวยครับ พวงมาลัยเม็ดนี้ สามร้อยสามสิบหก โอเคสวย อือหือ ได้อยู่ ได้อยู่ มาดิ เจ ครับ ได้อยู่ สวย เอ ครับ เค มา สวย เอ้ย โอเค ถือว่าเม็ดแรกในการซื้อ อื้อหือ เกือบแตกในแล้วไงล่ะ เปิดมาได้ดี เจ็ดร้อยสามสิบห้า กำไรนิดหน่อย ไปครับ เปิดเบ็ดสิบเลย จะถามว่าซื้อง่ายไหม เออ เข้าง่ายไหม ก็ไม่ง่ายนะ สวยครับ มาดีหน้าผู้หญิง เฮ้ย สวยครับ เอมา สวยครับ เจไหม อือหือ จังหวะนี้ โอเค ได้อยู่ มาดี สวยครับ มา ไหลนอกอยู่ โอเค สิบมา ได้อยู่ อื้อหือ ขอได้แบบ ถอดถอนลากเงาหน่อยนิดนึง เออ สวย เอมา สวยครับ เม็ดนี้ มาดีหน้าผู้ชาย ถ้าจะให้มันแบบ แบบว่า ไหลนอกดีๆอ่ะ ต้องเล่นเบ็ดสูงนะ เพราะถ้ามันจังหวะคอมโบดีๆมันบวกบวกเลย โอเคครับ โอเคครับ ทางคิง อื้อหือ อ่ะ ซื้อเลยเบ็ดสิบ พอมีแรง ให้เราได้ชื่นใจนิดนึง เอาวะ มาดิ สวยครับ ขอทีนึง ขอคอมโบดีๆหน่อย อือหือ แบบคูณสามคูณสี่อะไรเงี้ย มีไหม เฮ้ย ยี่สิบแปดบาทนะเพื่อน ยังไง เฮ้ย ขี้แตกเลย โอเคครับ อืม มา มา อืม นิดนึงอะ โอ้โหย ก็ขาดทุนแหละ ดูทรงละ สวยครับ มา คิวไหม คิวก็ยังรอดนะ เฮ้ย ไม้นี้ขาดทุนว่ะ ขาดทุนเกือบสามร้อย สามร้อยกว่า สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเพื่อน อะ ไปครับ ยังไง ขอเบ็ดยี่สิบเลยแล้วกัน สิบมาครับ ยังไง สวย ถังขิง โอ้โหฟรีมาสามตัวนะ โอ้โห เปิดดีกว่าเนาะ เปิดออโต้ไปครับ เบ็ดยี่สิบสามสิบอนะ ขอฟรีหน่อยครับ ขอฟรีหน่อย แบบเข้าเองโดยไม่ต้องซื้อนะ โอเคครับ ยังไงถังขิง อ้าย หืม มาหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ย ใจอ่อน อือหือ อือหือ เกินไป เฮ้ย ปืนให้หน่อย นะผู้หญิง เฮ้ย <laughs> เธอทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง อื้อหือ มันก็เกินต้านนะ เอาไม่อยู่จริงๆนะเกมนี้ บอกแล้วถ้าฟุกก็คือฟุกจริงๆ ถ้าไม่มามันก็คือไม่มาให้เลยจริงๆ เออ ยอมแพ้ครับ อ่ะ งั้นนิชา พี่ว่าไงครับ ทุนหนึ่งพันเหลือแปดบาท ซื้อขาดทุนนะ ซื้อขาดทุน ถ้าไม่ซื้อก็ไม่เข้านะ โอกาสน้อยมาก สำหรับกัญนิชาก็เหนียวจะจัดบทจะจ่ายง่ายๆก็คือแบบ เข้าครั้งหนึ่ง เล่นครั้งหนึ่งนะ ถ้ามันแบบโอเคนะ เล่นครั้งหนึ่งฟรีมาให้ สองหนึ่งสามครั้งได้นะ แต่ว่า ช่วงหลังนี้ตั้งแต่บวกมาก็คือ ไม่ได้เลยนอกจาก เล่นเบ็ดสูงไปเลยนะ เบ็ดสูงเลยอะใช้เบ็ดสูงเลยนะ ปล่อยให้ไหลนอกไป แต่เรายังไม่ถึงขนาดนั้นนะ ถ้าไม่สุดจริงผมไม่เล่นเบ็ดสูงขนาดนั้นเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่ากัญนิชาไม่รอดนะ ก็เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่ มันก็จะวนๆอยู่นี่แหละกัญนิชา สาวถ้ำนะ จองหนึ่งจองสองก็จะเป็นลูกรักลูกเวรลูกกรรม ก็ มีได้มีเสียบ้างก็ไม่เป็นไร การเล่นแบบนี้มันก็ต้องทำใจอย่ายัดแล้วก็ ตั้งสติให้ดีที่สุดนะครับ เอาเป็นว่ารอบนี้ผมตาหนวดพอแค่นี้ก่อน พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมนะกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็ กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยอ่ะขอตัวลาไปก่อนกระสวัสดีครับ